ไปติดตาม ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปดูกันนะครับว่าสถิติการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยเป็นอย่างไรครับ
บิ๊กซีบิ๊กเซอร์วิส
สวัสดีค่ะ มาพบกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเทคโนโลยีใกล้ตัวค่ะ เมื่อไม่นานมานี้บริษัทศูนย์วิจัยนวัตกรรมอินเทอร์เน็ตได้เปิดเผยผลสำรวจข้อมูลการใช้อินเทอร์เน็ตในเมืองไทยในปีที่ผ่านมานะคะ มีหลายอย่างที่น่าสนใจเลยค่ะ แล้วก็บอกอะไรบางอย่างกับเราได้ มาติดตามกันค่ะ ในปีที่ผ่านมาก็พบว่าอัตราการเติบโตของประชากรอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบ ล่าสุดคนไทยเราใช้อินเทอร์เน็ตเกิน ยี่สิบห้า ล้านคนแล้วค่ะ โดยเว็บไซต์ยอดนิยมเป็นประเภทหมวดบันเทิงมาแรงที่สุด ตามมาด้วยหมวดเกมออนไลน์ค่ะ เว็บเบราว์เซอร์อย่าง Google Chrome ก็มาแรงนะคะ ในขณะที่ Internet Explorer ก็แผ่วลงเรื่อยๆ แต่ที่น่าสังเกตก็คือพฤติกรรมผู้ใช้นั้นเปลี่ยนไป ได้มีการเข้าชมเว็บไซต์ผ่านการพิมพ์ ยู อาร์ แอล ตรงๆ ลดน้อยลง แต่หันมาเข้าชมผ่าน Search Engine และลิงก์บนเว็บบอร์ด บล็อก และโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ มากขึ้น ที่น่าจับตาก็คือตัวเลขการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ผ่านทางระบบปฏิบัติการ iOS Android Symbian และ RIM ของ BlackBerry ตามลำดับค่ะแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าทุกวันนี้แนวโน้มการใช้สมาร์ทโฟนเข้าถึงข้อมูลมีมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือเพิ่มมากขึ้นในเดือนตุลาคมปี ห้าสี่ ก็คือในช่วงของการรับข่าวสารอุทกภัย และก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลเหล่านี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้ในหลายแง่มุม และแน่นอนนักการตลาดก็ใช้ในการวิเคราะห์ทางธุรกิจ และยังสะท้อนให้เห็นภาพประเทศไทยที่กำลังจะดำเนินต่อไปในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ ว่าไปตอนนี้คนก็เริ่มติดตามข่าวสารผ่านทางสมาร์ทโฟนกันมากขึ้นนะคะ และอีกหนึ่งแอปที่น่าจะมีติดไว้บนมือถือหรือแท็บเล็ตของคุณ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารจากครอบครัวข่าว พร้อมกับรายงานข่าวส่งตรงมาถึงเราได้ ทุกที่ทุกเวลาก็คือแอปครอบครัวข่าวนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีให้โหลดกันได้ฟรีๆนะคะ ทั้งสำหรับ iOS บน iPhone iPad และสำหรับระบบปฏิบัติการ Android รวมไปถึง BlackBerry ค่ะ ผู้ที่ใช้ iOS ก็โหลดกันได้ที่ App Store ส่วน Android ก็ที่ Google Play Store นะคะ และผู้ใช้ BlackBerry ก็ต้องไปโหลดฟรีกันที่ BlackBerry App World โดย keyword ที่ใช้ search หาใน BlackBerry App World ก็คือพิมพ์คำว่าครอบครัวข่าวเป็นภาษาอังกฤษ สะกดว่า K R O B K R U A K A O นะคะโดยระบบปฏิบัติการที่รองรับแอปพลิเคชันครอบครัวข่าวก็คือ BlackBerry ห้าถึงเจ็ดจุดหนึ่ง แต่ที่เราใช้สาธิตอันนี้เป็นระบบปฏิบัติการ BlackBerry เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวล่าสุดค่ะ ทีนี้พอโหลดมาติดตั้งเรียบร้อย ก็เปิดแอปครอบครัวข่าวขึ้นมา แล้วก็อ่านข่าวในหมวดหมู่ต่างๆได้ ดูรายการข่าวต่างๆของเราย้อนหลังก็ได้นะคะ แถมยังมีข้อมูลที่น่าสนใจเช่นอัตราแลกเปลี่ยนราคาน้ำมันเป็นต้นสำหรับระบบปฏิบัติการอื่นๆ ก็ใช้งานคล้ายๆกันค่ะ ลองโหลดไปใช้กันดูนะคะ เพื่อจะได้ติดตามข่าวจากครอบครัวข่าวได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ และรายละเอียดต่างๆที่กล่าวไปก็ติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ สวัสดีค่ะ